สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ เช้านี้ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันที่ 9 กุมภาพันธ์ปี 68 นะครับนี่ โกดังพี่ญาคนรุมมี car care แล้วนะครับ car care วันนี้เปิดวันแรกนะครับ เช้านี้รถก็ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ รถเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าข้างในกันครับอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นค่าอัตราการล้างรถนะครับ ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ ลูกค้าก็เริ่ม ซื้อข้าวแกงนั่งทานกันแล้วนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ร้านข้าวแกงร้านนี้นะครับ ก็จะมีหมูทอดด้วย แล้วก็จะมีข้าวแกงใต้นะครับ เป็นพริกแกงแท้ๆนะครับ พริกแกงของแกง ของภาคใต้นะครับ มาร้านแรกนะครับ ร้าน ขนมปังในเบนซ์นะครับ10 บาทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านปลาทูนะครับ ร้านปลาทูของตะเพิน
สวยเลยตัวใหญ่ครับ ซื้อมาร้อนๆเลยครับ
นึ่งใหม่ๆสดๆนะครับสวัสดีครับ มาก็จะเป็นร้านส้มตำนะครับร้านส้มตำ ร้านผัดไทย กำลังผัดกันเลยผัดไทยนะครับกำลังผัด ถัดมานะครับจะเป็นกะหรี่ปั๊บจิ๋วนะครับนี่ ตัวละ1 บาท โอ้มีหลายรสชาติเลยนะเนี่ย เยอะเลย ตัวละ1 บาทนะครับกะหรี่ปั๊บนะครับ ถัดมาเป็นร้านกล้วยปลิ้ง ไม้ละ10 บาทนะครับ ร้านข้าวโพดคลุกเนยนะครับ แล้วก็ ร้านวุ้นโคกวุ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านไก่ย่างนะครับ ร้านไก่ย่างมีไม้ละ20ถ้าไม้ใหญ่หน่อยก็จะเป็น25นะครับ ไก่ย่างหนังกรอบนะครับ ปอเปรี้ยปอเปรี้ย มีขนมต้มมีสาคูด้วยนะครับ ลูกชิ้นในอาดนะครับ ลูกชิ้นทำเองนะครับ แล้วก็ ขายย่างด้วยนะครับ ลูกชุบนะครับ ลูกชุบก็มานะครับ สีสันน่าทานนะครับ ปลาทูทอดนะครับปลาทูทอด อันนี้ทอดให้เลยนะครับ มีเครื่องด้วย
เนาะหาได้ไหม
ร้านถั่วแปลบนะครับ แป้งสดอยุธยานะครับ กุ้งทอดปลาซิว อันนี้จานละ20หมดเลยครับ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายทอดปูอัดไก่ป๊อป อันนี้จะเป็นร้านลูกชิ้นเป็นเอกนะครับ ลูกชิ้นทอดนะครับ ร้านผ้าถุงนะครับผืนละ50 บาทนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ผืนละ50 บาททุกผืนเลย ร้านครับ และอันนี้อะไรอ่ะ เกง อ๋อเป็นเกง ตัวละ80 2ตัว150กางเกงลายช้างนะครับ ก็จะมีผลไม้ อันนี้จะมีแบบเป็นกล่องแล้วก็แบบเป็นโลด้วย ละมุดนะครับแล้วก็ส้ม ฝรั่ง ชมพู่สับปะรดนะครับ นี่จะขายเป็นโลนะครับ ก็จะมีแบบเป็นกล่องครับ แล้วก็หมูย่างผู้ใหญ่วันนะครับ แล้วก็จะมีหมูสดด้วยนะครับหมูสด แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้มาจากโรงงานนะครับ โลละ26 บาทเองครับ น้ำอ้อย น้ำลำไย
หนักกว่าเดิมตื่นเช้ามาต้องคุยกับหมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
มีร้านขนมหวานด้วยนะครับขนมหวานก็ยังอยู่นะครับ ถัดมานี่จะเป็นร้านปอเปี๊ยะวุ้นเส้นนะครับแล้วก็ปลาเส้นนะครับ ทอดมันนะครับ ทอดมันปลากายแล้วก็ทอดมันกุ้งนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ สเลปี้ ลูกชิ้นยืนกินนะครับไม้ละ10 บาท ก็จะมีไม้ละ3 บาทด้วยนะครับ3 บาทยังไม่ได้ขึ้น ห่อหมกไส้ทะลัก แม่ค้ากำลังทำนะครับ20 บาท ขนมถ้วย20 บาทนะครับ ก็มีขนมโบราณนะครับขนมโบราณกล่องละ20 บาทนะครับ ขนมเปี๊ยะกล่องใหญ่ๆนะครับกล่องละ100นะครับ อันนี้ก็20 บาทนะครับนี่กล่องใหญ่ๆ ถัดมาก็จะเป็นเนื้อย่างนะครับเนื้อย่าง กลิ่นหอมย่าง ย่างเนื้อ ข้าวเหนียวทุเรียนยังไม่มานะครับข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะ
เปรี้ยวกวนเทียนจากเปี๊ยะชาววัง
เป็นเปี๊ยะอะไรครับ
เป็นเปี๊ยะชาววังอบควันเทียนค่ะนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเปี๊ยะไส้เค็มจากเป็นไส้โบราณนะคะ
เปี๊ยะไส้เค็มด้วย
เป็นไส้โบราณเหมือนกับขนมเทียนนะคะ
กล่องละ10 บาทเหรอ
10 บาทค่ะ3 กล่อง 25 บาท
3 กล่อง 25โอ้ถูกด้วย
อบ
นี่
ไม่มีร้อนๆเลย
อันนี้อบใหม่ๆเลยนะครับนี่มีตู้อบด้วยเนี่ย
ร้อนๆเลย
แล้วก็จะมีอะไรนะ
เค้กกล้วยหอมค่ะอันนี้เราไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่นมไม่ใส่สารกันบูดนะคะเป็นกล้วยล้วนๆนะคะพอกล้วยแต่กล้วยมันมองแม่ค้าไม่รู้ทำอะไรนะคะก็มาดัดแปลงมาทำเค้ก
เค้กกล้วยหอม อ๋อ นี่ก็10 บาทนะครับ10 บาทเหมือนกันนะครับ ร้านผลไม้อีกหนึ่งร้านนะครับร้านผลไม้นะครับ ก็ร้านข้าวหลามนะครับร้านข้าวหลาม แบบแกะก็มีแล้วก็แบบเป็นกระบอกก็มีนะครับนี่ครับ ก็ร้านปลาทอดที่ป่องนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ไปต่อ EP 2นะครับ ร้านเยอะถ่ายไม่หมดนะครับ